กดไลค์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับเฉลยแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ อันนี้จะมาเฉลยแบบฝึกหัด สามจุดสี่ เขาให้หาผลคูณอ่ะ ข้อที่หนึ่งนะ สองร้อย คูณกับ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ วิธีทำ สองร้อย คูณ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด เท่ากับ อ่ะ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด คูณ สองร้อย เราก็แยกได้เป็น สอง คูณร้อย ใช่ไหมคะ อ่ะ เราก็เอา สี่ร้อยสามสิบเจ็ด คูณ สอง ไปก่อนนะ สอง เจ็ด สิบสี่ ทดหน้า หนึ่ง สอง สาม หก บวกอีกหนึ่งได้ เจ็ด สอง สี่ แปด ได้ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ นะคะ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้วค่อยเอาไปคูณร้อยทีหลังนะ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ คูณร้อย ความหมายของมันก็คือ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ คูณหนึ่ง ก็ได้เป็น แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ นะคะ แล้วเติมศูนย์ไปสองตัวนะ ข้อนี้ก็เลยตอบ แปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย นะคะ อ่ะ แปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ต่อไปข้อที่สองค่ะ ข้อที่สอง แปดร้อยสี่ คูณห้าร้อย ความหมายของมันก็คือเอา แปดร้อยสี่ คูณกับ ห้าร้อย แยกได้เป็น ห้า คูณหนึ่งร้อย ใช่ไหม เราก็เอา แปดร้อย คูณห้าก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปคูณร้อยทีหลัง อ่ะ แปดร้อย คูณห้า แปดร้อยสี่ คูณห้า ห้าสี่ ยี่สิบ ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ บวกอีกสองได้สอง ห้าแปดสี่สิบ ได้เป็น สี่ศูนย์สองศูนย์ แล้วค่อยเอาไปคูณร้อยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ สี่ศูนย์สองศูนย์ แล้วค่อยเอาไปคูณหนึ่งร้อยนะคะ สี่ศูนย์สองศูนย์ คูณร้อย ความหมายของมันก็คือ สี่ศูนย์สองศูนย์ คูณหนึ่ง ก็ได้เท่าเดิมใช่ไหม แล้วเติมศูนย์ลงไปอีกสองตัวนะคะ ข้อนี้ตอบ สี่แสนสองพัน นะ สี่แสนสองพัน นะคะ ตอบเป็นเลขไทยนะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ เก้าพันแปดร้อยสี่สิบห้า คูณด้วยหกร้อย เราก็เอา เก้าพันแปดร้อยสี่สิบห้า คูณด้วยหกร้อย แยกได้เป็น หก คูณร้อย บรรทัดที่สอง เราก็จับ เก้าแปดสี่ห้า คูณหก ก่อนเลย อ่ะ เก้าแปดสี่ห้า คูณหก หกห้าสามสิบ หกสี่ยี่สิบสี่ บวกอีกสามเป็นยี่สิบเจ็ด ทดหน้าสอง หกแปดสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ทดหน้าห้า หกเก้าห้าสิบสี่ บวกอีกห้าเป็นห้าสิบเก้านะคะ เก้าแปดสี่ห้า คูณหก ได้ ห้าเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ นะ เราก็เอามาใส่ตรงนี้ ห้าเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ แล้วค่อยเอาไปคูณหนึ่งร้อยนะคะ ห้าเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ คูณร้อย มันก็เหมือนกับตรงนี้คูณหนึ่งก็ได้เท่าเดิมใช่ไหมลูก ห้าเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ แล้วค่อยเติมศูนย์ไปสองตัว เพราะคูณร้อยนะคะ ใส่คอมมาให้เรียบร้อย ข้อนี้คูณแล้วได้ห้าล้านเก้าแสนเจ็ดพันนะ ห้าล้านเก้าแสนเจ็ดพันนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สี่ลูกข้อที่สี่ ห้าหมื่นสองพันสามสิบเอ็ด คูณสี่ร้อย ความหมายของมันก็คือ ห้าหมื่นสองพันสามสิบเอ็ด คูณสี่ คูณหนึ่งร้อยนะคะ อ้าว เราเอาสองตัวนี้คูณกันก่อนนะ ห้าสองศูนย์สามหนึ่ง คูณสี่ อ่ะ ห้าสองศูนย์สามหนึ่ง คูณสี่ สี่หนึ่งสี่สี่สามสิบสอง สี่สองแปดสี่ห้ายี่สิบนะคะ ได้เป็นสองศูนย์แปดหนึ่งสองสี่อ่ะ สองศูนย์แปดหนึ่งสองสี่ คูณด้วยหนึ่งร้อยนะคะ ก็ได้ค่าเท่าเดิม คูณร้อยก็เติมศูนย์ไปสองตัวนะ ใส่คอมมาให้เรียบร้อย อ่า คูณกันแล้วข้อนี้ตอบ ยี่สิบล้านนะคะ ยี่สิบล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยนะ ยี่สิบล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยนะคะ อ่ะ ส่วนด้านล่างก็คิดเหมือนด้านบนนะ แต่ไม่ต้องแสดงวิธีทำ อ่ะ คุณครูจะทำให้ดู ห้าร้อยสองคูณเก้าร้อย ความหมายของมันก็คือเอาห้าร้อยสองคูณเก้า แล้วค่อยเติมศูนย์ไปสองตัวนะคะ เก้า สอง สิบแปด นะ ครูคูณแนวนอนเลยนะ เก้า ห้า สี่สิบห้า แล้วค่อยเติมศูนย์ไปสองตัวนะคะ ตอบ สี่ห้าหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ต่อไปข้อที่หกค่ะ ข้อที่หก เอาสามไปคูณตรงนี้ก่อน แล้วค่อยเติมศูนย์เนาะ อ่ะ สาม หนึ่ง สาม สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด ทดหน้าสอง สาม สาม เก้า สิบ สิบเอ็ด ทดหน้าหนึ่ง สาม หก สิบแปด สิบเก้า แล้วค่อยเติมศูนย์ไปสองตัวนะคะ อ่ะ ตอบ หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย นะ คูณแนวนอนไปเลยนะคะ คนไหนที่ไม่คล่องให้คูณแนวตั้ง อ่ะ อย่างข้อเนี้ย ข้อที่เจ็ด สี่หมื่นเก้าร้อยสิบสอง คูณแปดร้อย เราก็เอา สี่หมื่นเก้าร้อยสิบสอง คูณแปด นะ ใครไม่ถนัดก็คูณแนวนี้ค่ะ แปด สอง สิบหก ทดหน้า หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า เก้า แปด เจ็ดสิบสอง ใส่สอง อ่า ตรงนี้เป็นศูนย์ใส่เจ็ดไปเลย แปด สี่ สามสิบสอง สาม สอง เก้า หก อ่า สาม สอง เจ็ด เก้า หก นะ ช่วยกันจำนะคะ อ่า สาม สอง เจ็ด สองเก้าหก แล้วเราค่อยเติมศูนย์ที่เราเก็บไว้สองตัวนะคะ อ่ะ สามสิบสองล้านเนี่ย อ่ะ ต่อไป ตรงนี้เราก็เอา สองพันห้าร้อยสี่สิบ คูณเจ็ดลูก เจ็ดคูณศูนย์ได้ศูนย์ เจ็ดสี่ยี่สิบแปด ทดหน้าสอง เจ็ดห้าสามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด ใส่เจ็ดทดหน้าสาม เจ็ดสองสิบสี่ สิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ดนะคะ ได้หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดศูนย์ หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดศูนย์ แล้วค่อยเติมศูนย์ที่เราเก็บไว้สองตัวนะคะ อ่ะ ได้แล้ว ต่อไปข้อที่เก้านะ เราก็เอาหนึ่งสองห้าห้าคูณสองนะคะ ห้าสองสิบ ห้าสองสิบ สิบเอ็ด ทดหน้าหนึ่ง สองสองสี่ห้า สองหนึ่งสอง สองห้าหนึ่งศูนย์นะลูกนะ ได้สองห้าหนึ่งศูนย์นะคะ สองห้าหนึ่งศูนย์ แล้วเราเก็บศูนย์ไว้สามตัวก็เติมเข้าไปค่ะ อ่ะ ได้สองห้าหนึ่งศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ สองล้านห้านะคะ ต่อไปข้อที่สิบ ข้อที่สิบ เก็บศูนย์ไว้สามตัวลูก เอา แปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ คูณด้วยเก้านะคะ เก้าคูณศูนย์เป็นศูนย์ เก้าสองสิบแปด ใส่แปดทดหน้าหนึ่ง เก้าเจ็ดหกสิบสาม บวกอีกหนึ่งเป็นหกสิบสี่ ใส่สี่ทดหน้าหก เก้าแปดเจ็ดสิบสอง บวกอีกหก เป็นเจ็ดสิบแปด อ่ะ เจ็ดแปดสี่แปดศูนย์นะคะ เจ็ดแปดสี่แปดศูนย์ เอามาใส่ในนี้ เจ็ดแปดสี่แปดศูนย์ แล้วเติมศูนย์ที่เราเก็บไว้สามตัวลูก ใส่คอมมาให้เรียบร้อย ตอบเจ็ดสิบแปดล้านนะคะ ใช่ไหม หรือคุณครูลืมเติมศูนย์ อ่ะถูกแล้วนี่นะคะ ตอบเจ็ดสิบแปดล้านนะคะ ต่อไปข้อนี้ลูก สามพันหกร้อยแปดสิบเก้า คูณหกพัน นะคะ เราก็เอา สามหกแปดเก้า คูณหก ก่อน แล้วค่อยเก็บศูนย์ไว้เติมทีหลัง เก้าหกห้าสิบสี่ ใส่สี่ทดหน้าห้า หกแปดสี่สิบแปด บวกอีกห้า สี่สิบแปด สิบเก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ใส่สามทดหน้าห้า หกหก สามสิบหก บวกอีกห้า เป็นสี่สิบเอ็ด ทดหน้าสี่ หก สามสิบแปด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ได้สองสองหนึ่งสามสี่ สองสองหนึ่งสามสี่ แล้วเติมศูนย์ไปสามตัวนะคะ อ่ะ แบบฝึกหัดนี่เน้นให้ทำมาก่อนแล้วค่อยมาตรวจสอบคำตอบเฉยๆนะ ไม่เน้นสอนนะคะ ฉะนั้นจะไปอย่างเร็วเลยนะ อ่ะ ข้อสิบสองตอบห้าสิบสี่ล้านนะคะ หกแสนสามหมื่น ให้หนูหัดคิดก่อนแล้วก็มาทำเลยนะในแบบฝึกหัด ข้อเจ็ด ข้อสิบสามนะคะ ตอบยี่สิบห้าล้าน สองแสนสามหมื่นห้าพัน อ่ะ ข้อสิบสี่ตอบ สองแสนแปดหมื่นสี่พัน อ๋อไม่ใช่นะ สองร้อยแปดสิบสี่ล้านนะคะ หกแสนหนึ่งหมื่น ข้อสิบห้าตอบ เจ็ดล้านเจ็ดแสนนะคะ ข้อสิบหกตอบ สามสิบล้านสี่แสนนะคะ ข้อสิบเจ็ดตอบ ยี่สิบเอ็ดล้านหนึ่ง แสนสองหมื่น และข้อสุดท้ายเป็นครูครูจะเอา ยี่สิบเอ็ดคูณห้าก็พอ นอกนั้นเก็บศูนย์ไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัว อ่า ยี่สิบเอ็ดคูณห้าลูก ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ได้หนึ่งร้อยห้านะคะ ได้ร้อยห้า แล้วคุณครูก็เอาศูนย์ที่เก็บไว้มาเติม ครูเก็บศูนย์ไว้ห้าตัวเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ได้สิบล้านห้าแสนนะคะ อ่ะ จบแล้ว